พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นที่ 1 คือการแบ่งส่วนราชการ การแบ่งส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานการศึกษา และก็ประเภทของกฎหมายนะครับ การแบ่งส่วนราชการในกระทรวงหรือว่าในส่วนกลางนะครับ ให้ทำเป็นกฎกระทรวง ส่วนการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ทำเป็นประกาศกระทรวงของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแนะนำนะครับ และการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือว่ากสจกำหนดนะครับ ถ้าในโจทย์คำถามมีคำว่าหลักเกณฑ์ ให้ตอบว่ากฎกระทรวงได้เลยนะครับ ประเด็นที่ 2 การจัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการ มาตรา 6 ให้จัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการที่แก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ก็คือ 1 ระเบียบบริหารราชการในส่วนกลาง ประกอบไปด้วย วงเล็บ 1 สำนักงานปลัดกระทรวง วงเล็บ 2 ส่วนราชการที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบไปด้วย 1 สำนักงานรัฐมนตรีไม่มีฐานะเป็นกรม ไม่เป็นนิติบุคคล หัวหน้าส่วนราชการก็คือเลขานุการรัฐมนตรี 2 สำนักงานปลัดกระทรวง มีฐานะเป็นกรม และเป็นนิติบุคคล มีหัวหน้าส่วนราชการก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 3 สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา มีฐานะเป็นกรม และเป็นนิติบุคคล หัวหน้าส่วนราชการก็คือเลขาธิการสภาการศึกษานะครับ 4 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีฐานะเป็นกรม เป็นนิติบุคคล มีหัวหน้าส่วนราชการก็คือเลขาธิการกพฐนะครับ 5 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีฐานะเป็นกรมและเป็นนิติบุคคล มีหัวหน้าส่วนราชการคือเลขาธิการกอศนะครับ ส่วนราชการตามข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 มีฐานะเป็นนิติบุคคลและเป็นกรม ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ 2 ระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษาในมาตรา 34 ให้จัดระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่การศึกษา 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยแบ่งส่วนราชการภายในตามประกาศกระทรวง 2 สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือที่เรียกชื่ออย่างอื่น โดยแบ่งส่วนราชการตามระเบียบของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือว่าคสจกำหนดนะครับ 3 ระเบียบบริหารราชการในสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษาระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคล แต่ไม่รวมถึงการจัดการศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่น ก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะนะฮะ ประเด็นที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษา โดยคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนสถานศึกษาจำนวนประชากร วัฒนธรรม และความเหมาะสมด้านอื่นด้วยนะครับ เว้นแต่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายว่าด้วยการอาชีวศึกษานะครับ ให้รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของสภาการศึกษา มีอำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดเขตพื้นที่การศึกษานะฮะ ประเด็นที่ 4 อำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษาตามมาตรา 39 เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสถานศึกษานะครับ 1 ก็คือบริหารกิจการของสถานศึกษา หรือส่วนราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการ และของสถานศึกษา หรือของส่วนราชการ รวมทั้งนโยบายและวัตถุประสงค์ของสถานศึกษาหรือส่วนราชการนะครับ 2. ประสานการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา รวมทั้งควบคุมดูแลบุคลากร การเงิน การพัสดุ สถานที่ และทรัพย์สินอื่นของสถานศึกษา หรือส่วนราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับของทางราชการนะครับ 3. เป็นผู้แทนของสถานศึกษา หรือส่วนราชการในกิจการทั่วไป รวมทั้งการจัดทำนิติกรรมสัญญาในราชการของสถานศึกษา หรือส่วนราชการตามวงเงินงบประมาณที่สถานศึกษา หรือส่วนราชการได้รับตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ 4. จัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับกิจการของสถานศึกษา หรือส่วนราชการ เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หรือว่ากสจนะฮะ 5. อำนาจหน้าที่ในการอนุมัติประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนะฮะ และ 6. ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปลัดกระทรวง เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งงานอื่นที่กระทรวงมอบหมายนะครับ สถานศึกษาและส่วนราชการตามมาตรา 34 วงเล็บ 2 จะให้มีรองผู้อำนวยการ หรือรองหัวหน้าส่วนราชการ รองจากผู้อำนวยการ หรือหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อช่วยปฏิบัติราชการก็ได้นะครับ ให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 9 คน หรือ 15 คน มาจากผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนครู ผู้แทนองค์กรชุมชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนศิษย์เก่า ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์และหรือผู้แทนองค์กรศาสนาอื่นในพื้นที่ และผู้ทรงคุณวุฒินะครับ โดยให้ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ ประเด็นที่ 5 การปฏิบัติราชการแทนในมาตรา 44 การปฏิบัติราชการแทนคือกำกับติดตามผลการปฏิบัติราชการ แนะนำและแก้ไขได้นะครับ 1 ก็คือการกระจายอำนาจและการมอบอำนาจ 2. คำนึงถึงความเป็นอิสระการบริหารงานที่คล่องตัวในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ 3. การมอบอำนาจให้ทำเป็นหนังสือ 4. ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่า มอบอำนาจตามระเบียบที่เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนะฮะ 5. ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบตามระเบียบที่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกสจนะครับกำหนด และข้อ 6 การมอบอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปได้ ตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ โดยผู้มอบก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้รับมอบรองผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งให้ผู้มอบอำนาจขั้นต้นทราบ ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดมอบอำนาจให้แก่บุคคลอื่น นอกจากรองผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดกระทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับความเห็นชอบจากผู้มอบอำนาจขั้นต้นแล้วนะครับ การกระจายอำนาจนะครับปลัดกระทรวง เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา ทั้งในด้านวิชาการ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารทั่วไป ไปยังกสจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และก็สถานศึกษาโดยตรงนะครับ การกระจายอำนาจและการมอบอำนาจนั้น ก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ประเด็นที่ 6 การรักษาราชการแทนในมาตรา 54 นะครับ 1. กรณีไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ 2. ผู้รักษาราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกันกับผู้ซึ่งตนแทนนะครับ และ 3 นะครับคำสั่งของคสชที่ 16/2560 มีให้นำบทบัญญัติในมาตรา 54 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศ 2546 มาใช้บังคับกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็คือการรักษาราชการแทนเนี่ยนะครับ แต่ว่าให้นำบทบัญญัติในมาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2547 ก็คือการรักษาการในตำแหน่ง มาใช้บังคับในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้นะครับ